สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้ แมงกะบี้อยู่ตรงหนองน้ำนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวต้องไปถามแม่เวียงนะครับ ว่าหนองนี้คือหนองอะไรหนองน้ำอะไร ขี่ออกมาจากบ้านแม่เวียงก็พอสมควรนะครับ ประมาณกิโลไม่รู้นะ สวัสดีแม่เวียงคร
สัวัสดีค่ะ
บ ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับผม
ตรงนี้เขาเรียกว่าห้วยหนามค่ะ มันเป็นหนองน้ำคือเป็นทะเลสาบอะนะ เป็นหนองน้ำประจำหมู่บ้าน เป็นเขาเรียกว่าห้วยหนาม
จริงๆตรงนี้เป็นหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านห้วยหนาม
หมู่
ชื่อหมู่บ้าน บ้านห้วยหนาม
อ๋อบ้านห้วยหนาม
แม่น้ำก็เลยชื่อ น้ำ ห้วยหนาม
เอ๊ะตรงนี้เนี่ยเขามีเรือไหม
เป็นห้วย หนาม มีนู่นนะ
มีด้วยนะครับทุกคน
เรือของเทศบาลไหนห้วยหนามนี่แหละ
ไปครับเดี๋ยวแม่เวียงจะพาเดินชมรอบๆนะครับผม
มีเรือด้วยเดี๋ยวไม่รู้ลงได้ไหม
ไปนะครับไม่เราแค่ถ่ายบรรยากาศพอครับ
ไม่รู้ อ๋อมีคน มีเด็กๆมาอาบน้ำด้วยกันมาเล่นน้ำด้วยกันนะ
ไป นะครับ นี่ทุกคน ร่มรื่นนะครับตรงนี้ โอ้ ไปครับแล้วก็ไปตรงที่ศาลานะฮะ ต้นนี้เป็นต้นกฐินอะไรนะเทพาไหม
ใช่ ใช่ไหม
กฐินเทพาหรือกฐินนรงค์เนี่ยแต่ว่า
เห็นนะลง
ต้นนี้มันใบใหญ่น่าจะเป็นเทพาหรือเปล่า
เนาะนรงค์มันจะใบยาวๆยาวๆนะ
FC กฐินนรงค์หรือว่ากฐินเทพาครับเพราะว่ามันอยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับ แต่ว่าไม้มันสวยนะครับเป็นไม้โตเร็วนะครับ
ไอ้ตัวเร็วแขนงเยอะร่มรื่น
เฮ้ยต้นใหญ่อยู่เนี่ย ไอ้เขามีไม้ด้วยนะ เอาไว้สอยแล้วครับ <laughs> เอาจริงๆเขามีไม้สอยนะฮะ
<laughs> โอ้ ไม้ไว้ทำไม
อาจจะมันกิน ฝักมันได้เหรอหรือไง
ไม่รู้นะพี่เองก็ไม่รู้
โอ้น้ำใสนะครับแม่เวียงนะครับ
ใช่น่าใจมากอยาก จะลงเล่นน้ำเนาะแต่คงเขาคงไม่ให้ลง
มันลึก
ว่ายน้ำเป็น
<laughs> โอ้ว่ายน้ำเป็นโอ้ย
พี่เวียงว่ายน้ำเป็น
เอ้ยว่ายน้ำเป็น โอ้ตรงนี้ก็มีท่อเลยเนาะ
เมื่อก่อนอยู่ตั้งแต่แม่เวียงยังอายุ12
12
อยู่แม่พาไปทำงานที่อุบลนะแม่น้ำประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้นะครับ
เด็กอะเนาะ
ครับ
โดนท้าทายแข่งกันว่ายน้ำข้าม
ครับ
เกือบตายพี่
เฮ้ย
ไม่ถึงอะมันอุ้ยเหนื่อยมากเลย
แล้วรอด
ยังไม่ถึงเอาเท้าลองอย่างเท้าลงยังไม่ถึงดิน ก็
เหรอ
ไปอีกไปต่ออีกโอ้ยพอเท้าถึงดินแล้วโล่งไม่ตายแล้ว
อุ้ยแม่เวียงก็ยังมีดวงใน FC ว่ายข้ามฝั่งอ่ะ อุ้ยมันไกลอยู่นะข้ามฝั่งอ่ะ
ใจ ต่อไปจะไม่เอาอีกแล้วนึกในใจเกือบตายอ่ะ
โหรอดมาถึงขนาดนี้แล้วเนาะ
ต้องนึกถึงพ่อแม่เลยนะตอนนั้นน่ะ ตอน
นึกถึงพ่อแม่เลยนะครับ
เกือบจะตายอ่ะ
โห FC นะครับอย่าไปเลียนแบบแม่เวียงนะครับเพราะว่าด้วยวัยรุ่นนะฮะ
12
12นะครับกำลังเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ
เพื่อนผู้ชายนะท้าเขาเป็นผู้ชายเขาก็ว่ายเก่งสิเนาะโอ้
โอ้ อ๋อเป็นเพื่อนผู้ชายท้าด้วย
เพื่อนผู้ชายท้า
นะครับ ตรงนี้
เขา ถึงก่อนน่ะแต่เราเกือบตาย
นะครับตรงนี้ก็มีท่าน้ำเก่าใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เก่าเนาะ
ทั้งแพ้เขาด้วย
แต่ว่าตรงนี้นะครับก็เก่ามากนะครับก็ไม่สมควรเดินไป
อันนี้ลงไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมันหัก นะฮะ
มันจะหัก
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านคาราโอเกะเนาะ
ใช่
นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ เหมาะมากเหมาะมาก
เวลาเขาจัดงานของเทศบาลเขาก็มาจัดนี่แหละ
แต่ตรงนี้ใช่ไหม
ลอยกระทงเวลาลอยกระทงงานลอยกระทง
ตรงนี้ลงได้ตรงนี้ลงได้นะครับเพราะไม้เพิ่งทำใหม่ๆ
เขาทำต้อนรับลอยกระทงนี่แหละ
เอาครับ แม่เวียงก็ลงไปตรงนี้เลยครับโอ้ลมเย็นเย็น
เย็นจังเลยตรงนี้
โอเควันนี้ พาแม่เวียงมาเที่ยวนะฮะ
หลับแน่
เฮ้ยเอ้าแม่เวียง กุญแจกับ เงิน5 บาท
กุญแจรถใครเนาะนี่
เดี๋ยวไปฝากน้องน้องกุญแจรถใครไม่รู้นะครับ แม่เวียงเอาไปให้น้องๆดีกว่า เพราะว่าไม่รู้ของใครหล่น นะครับ ไม่รู้ของใครหล่นแล้วทีนี้
เอาไว้ให้เขาเจ้าแน่
เอาไว้ให้เขาหน่อย
มีรางวัล5 บาทด้วยนะ
มีเงิน5 บาทอยู่ด้วย โอ้ตรงนี้สวย
5 บาทวางอยู่กับกุญแจเลยนี่ เพื่อมีคนมาถามหาเนาะ
ก็เวฟนั่นแหละดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นรถเวฟ
มี5 บาท
หล่นพร้อมเงิน5 บาท อ่ะแม่เวียงเดินลงมาข้างล่างเลยครับ เดินมาข้างล่างเลย โอ้ตรงนี้เป็นซุ้มเลยเนาะ วันนี้นะครับ ไอ้นี่ครับพอดีเมฆมันครึ้มนะฮะ โอ้ตรงนี้มีมะเขือด้วย
โอ้
<laughs> อ๋อโดดน้ำ เด็กๆน้องๆเขาเล่นน้ำกันนะครับ
คือโดดลงไปเลยมันบ่มีไหมมีอย่างบ่ลูกเอ้ย
ไม่มีหรอก <laughs>
<laughs> นี่ไอสัตว์ด่าใครวะ
ไม่ธรรมดาเด็กวัยรุ่นเด็กวัยรุ่นนะครับ นี่นะครับทุกคน เอาตูมนะครับ
นั่งเรือได้ไหม
อย่าบอกนะว่าแม่เวียงจะกระโดด <laughs>
ถ้ากระโดดต้อง ไม่เอาเสื้อผ้าลุ่มร่ำอย่างนี้
อ๋อโอเค
มันต้านน้ำ
อันนี้เขาก็ทำไม้นะครับทุกคนเป็นพื้นนะครับ โน่น นะครับ สนุกสนานนะครับเย็น โอ้สวยงาม นี่นะครับทุกคน อ่ะแม่เวียงไปนั่งเรือเหรอ แม่เวียงไปนั่งเรือนะฮะ นั่งได้ไหมเนาะโอ้เรือใหญ่มาก
เขาล่ามไว้อยู่นะไม่เป็นไร
น้ำไม้อยู่น้ำไม้อยู่
ไม่หลาย กลัว
อ่ะ
กลัวจะหกล้ม
เป็นไงบ้างแม่เวียง เดินเบาเดินเบาโอ้โห
แน่นดีอยู่
ฮะ
แน่นดีอยู่เย็นดี
อ๋อเย็นดีนะครับทุกคน
บ่มีปิงบ่
บ่มีปิง
อ๋อเพิ่งจะมาลงเมื่อนี้ปะ
เออผมเห็นแต่หอยเชอรี่นะไม่มีแต่ไข่เกาะไอ้ตรงนั้นเกาะตรงเสานะหอยเชอรี่
เด็กว่าเพิ่งมาลงวันนี้เลยยังไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีเพราะยังไม่เจอ
อ๋อ ไม่น่ามีหรอกมั้ง
กลัวอย่างเดียวอ่ะ
เออ กลัวอย่างเดียว
กลัวปิง
ไม่มีหรอก ไม่รู้ว่าปิงมันชอบอยู่ตรงไหนนะครับ นะครับแม่เวียงก็อยู่บนเรือแล้วนะครับอันนี้โหเรือใหญ่มาก
ไปแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวล้างไม่อยู่ล้างไม่อยู่ยังไม่ให้ไป เออ เฮ้ยแล้วเรืออย่างนี้เขาใช้ไม้พายหรือเปล่าครับ
ใช่ไหม
หรือว่าใช้หางเสือ เอาไม้พายอยู่อย่างนี้ อ๋ออันนี้เรือไม้
อ๋อนั่น ไม้พายสำหรับอันนั้น
ครับ
อันนี้คงเอาหางเสือมาใส่นะ
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าอันนี้มันใหญ่ด้วยโหนั่งได้หลายคนเนี่ย ถึงไหม20 คนถึงไหม
ถึง
ถึงนะครับ20 คนนะครับ
ถึง20 คนเลย
อืม
ห้าห้า ตรงนี้หกหก
อืม
สี่สี่ กลางนี้หก
นี่ครับแม่เวียงก็นั่งอยู่บนเรือนะครับซูมเข้าไปนะครับนี่ <laughs> เอาดู โธ่ธรรมดาที่ไหนล่ะนะครับ นี่
ไปต่อ
เวียงหันหน้ามานั่งก่อนนั่งก่อนหันหน้ามาหันหน้ามานะครับ เก็บรูปนิดนึงเก็บรูปนิดนึงหนึ่งสองสาม นี่หนึ่งสองสาม โอ้ไอเราก็นึกว่านางเงือกนะฮะ มาขึ้นมาเลยครับ
เห็นหางไหม
ไม่มีหาง <laughs> เอาไม่มีหางนะฮะ
ถ้าเงือกจะมีหาง
คุณแม่ค่อยๆมานะครับ ตรงนี้ก็เป็น
มันโคงเคงแหละ <laughs> มันจะหกล้ม
ฮะ ตัวนี้เป็นจุดที่สองนะครับ
โคงเคงโคงเคง
ค่อยๆมานะครับคุณแม่ ได้ไหม เอ๊บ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 มาช่วยแรงครับช่วยฮึบครับช่วยอึบครับถึงไหมถึงครับผม
หัวเข่าไม่ดี
โอเค
ถ้าหัวเข่าดีแล้ว เลย
ไปเดินไปเลยครับผม
ซ้ายขวา
ไปซ้ายครับกลับที่เดิมนะฮะ เดี๋ยว
เขามีอะไรขาย
วันหลังจะพาแม่เวียงมาร้องคาราโอเกะนะครับที่นี่นะครับ เพราะว่ามีไมค์ด้วย อยู่เหมาะดีนะอยู่ตรงริมน้ำ
ใช่
นะครับ นี่นะครับ
แดดออกแล้ว
แดดออกเฉยเลยนะครับโอ้เหมือนรู้งานนะฮะ เหมือนรู้งานว่าเราก็ต้องเดินกลับที่รถของเรานะครับ <laughs> เป็นไงบ้างแม่เวียงวันนี้ได้ออกมาเที่ยวกับแมงกะบี้
สนุก <laughs> ใช่แต่ไม่ได้มีเวลามา
<laughs> ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับไม่ได้ไปไหนไกล ไม่เป็นไรเราเข้าใจแม่เวียงทำงานทำขนม
เออ
นะฮะ
ไม่ถึงไม่ได้ทำก็มาคนเดียวไม่เป็นขี่รถไม่เป็น
อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจ
ขี่รถไม่เป็นนี่แหละเรื่อง
จ้า ก็ขี่แถวทุ่งนาทุ่งนาก็ได้ นะครับ
ทีนี้ต้องขี่จักรยานมาหาถ่ายคลิปคนเดียวแล้ว
อืม ใช่ครับจริงๆจากตรงนี้ก็ไม่ไกลมากนะ
ปั่นจักรยานก็ปวดหัวเข่านี่แหละเดี๋ยว
รถไฟฟ้าดีไหม
เพราะรถไฟฟ้าก็ทุนทรัพย์อีกแหละโอ๊ย ไม่สะดวกสักอย่าง
คือคันนี้มันเป็นรถพ่วงครับ FC มันขับยากครับ ใครไม่มีประสบการณ์ขับพ่วงนะ ระวังนะฮะระวังจะเลี้ยวเข้าป่า
ขนาดเขามีประสบการณ์เขาก็ลงข้างคลองเหมือนกัน ลงคลองเลย
ไหนแม่เวียงลองไปคล่อมรถพ่วงกันดูหน่อยสิครับ
บุญชู
ไหนลองขึ้นรถพ่วงให้ FC ดูหน่อย นะครับจะได้รู้ว่าอ๋อนี่ นะครับ
คล่อมเป็นอยู่แต่ขับไม่เป็น เดินเดินเดิน
อ๋อต้องถามก่อนตั้งแต่เอามาได้ขับเองไหม
ไม่ เคยขับ ก็ขับไม่เป็น
ก็คือคนที่ขับได้คือน้องปอน
ปังปอน วันที่ไปทำบุญก็น้องชายของปังปอนพาไปแจกทานอะเมื่อวานนี้
อ๋อนี่ครับ FC นะครับ
แจกโรงทานเมื่อวานน้องพาไป
น้องพาไปนะฮะอันนี้ รู้ยี่ห้อรถไหม
รู้
ยามาฮ่าเลยครับ
ยามาฮ่า ไม่รู้ยามาฮ่าอะไรไม่รู้
โอเคยามาฮ่าอัลฟานะทุกคนนะรุ่นนี้เป็นยามาฮ่าอัลฟาเป็นรถ2จังหวะ
รู้แต่ยามาฮ่า
รถแม่บ้านนะครับเครื่องตระกูลเดียวกับเบลนะฮะ100 ซีซีนะครับผม2จังหวะนะครับทุกคน สภาพดีมากนะครับ
นี่อันเดียว ไม่ใช่อันนี้
ตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็กลับมาทางที่รถแล้วนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเราไปถ่ายตรงไหนกันต่อนะครับเดี๋ยวรอดูในคลิปหน้าเนาะนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ